เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน กลับมาอีกครั้งกับศึกพรีเมียร์ลีกหลังจากมีการพักเบรกทีมชาติกันไปโดยเกมคืนนี้ครับกับสัปดาห์ที่ สิบสาม แมนยูไนเต็ดจะยกพลบุกไปเยือนเอเวอร์ตันที่กูดิสันพาร์คในเกมคู่ดึกวันนี้ครับโดยสำหรับเกมนี้ทัพปีศาจแดงได้ข่าวดีเมื่อได้นักเตะที่เจ็บไปนานอย่างลุคชอกลับมาช่วยทีมแล้วแต่ก็ดันมาเจอข่าวร้ายเพิ่มเติมครับเมื่อเมสันเมาท์กองกลางตัวใหม่ก็มีอาการบาดเจ็บอีกแล้วเช่นกันทั้งที่ตั้งแต่ซื้อมาก็ยังไม่ได้แสดงความคุ้มค่าอะไรเลยครับกับเงินกว่า ห้าสิบห้า ล้านปอนด์ส่วนฝั่งเอเวอร์ตันเจ้าบ้านก็มีข่าวร้ายไม่ต่างกันนะครับเมื่อโดนหักไปถึง สิบ แต้มหลัง เอฟ เอ มีการตรวจสอบย้อนหลังและพบว่ามีการผิดกฎการเงินหรือว่าผิดกฎ เอฟ เอฟ พี และก็หล่นไปอยู่โซนตกชั้นณเวลานี้ด้วยครับทำให้เกมนัดนี้ต้องบอกว่าไม่ง่ายสำหรับทัพปีศาจแดงเพราะว่าเอเวอร์ตันคงจะสู้สุดใจเลยครับไม่งั้นแล้วมีโอกาสร่วงไปนับหนึ่งใหม่ที่เดอะแชมเปี้ยนชิพอย่างแน่นอน เรามาเข้าเรื่องที่การพรีวิวเกมคู่นี้กันเลยนะครับเอเวอร์ตันเปิดกูดิสันพาร์คต้อนรับการมาเยือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยเกมคู่นี้ครับจะลงแข่งเวลา ห้าทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยกรรมการในสนามเป็นจอห์นบลูคส์และกรรมการในห้อง วี อาร์ จะเป็นคริสคาวานาดส่วนช่องทางการรับชมนะครับก็ทาง True Premier Football หนึ่งและก็สองครับเรามาที่ความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับเริ่มที่ฝั่งเจ้าบ้านเอเวอร์ตันกันก่อนสำหรับทัพทอฟฟี่สีน้ำเงินก็อย่างที่บอกไปนะครับเพิ่งจะโดน เอฟ เอ ตัดแต้มไปถึง สิบ แต้มจากการผิดกฎการเงินทำให้จากตอนแรกมี สิบสี่ แต้มนะครับเหลือเพียงแค่ สี่ แต้มเท่านั้นตอนนี้ร่วงอยู่โซนตกชั้นอันดับ สิบเก้า ของตารางคะแนนเป็นที่เรียบร้อยอย่างไรก็ตามครับกับการเจอเอเวอร์ตันณเวลานี้ไม่ใช่งานง่ายของแมนยูไนเต็ดอย่างแน่นอนเนื่องจากว่าผลงานในช่วง สี่ เกมหลังสุดนะครับเอเวอร์ตันไม่แพ้ใครเลยแบ่งเป็นชนะถึง สาม เกมแล้วก็เสมอไป หนึ่ง เกมซึ่งก็ต้องมาลุ้นกันว่าสุดท้ายแล้วการโดนตัดแต้มมากถึง สิบ แต้มจะส่งผลต่อสภาพจิตใจของนักเตะเอเวอร์ตันมากน้อยแค่ไหนครับกับการเจอกับแมนยูไนเต็ดในเกมคืนนี้ส่วนเรื่องความพร้อมนักเตะนะครับก็ต้องบอกว่าเอเวอร์ตันไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นัดนี้ชอนไดส์จะไม่สามารถใช้งานได้เพียงแค่สองรายนะครับคือเดเลอันลีและก็อังเดรโกเมสซึ่งทั้งสองรายนะก็มีอาการบาดเจ็บหนักอยู่แล้วแล้วก็ไม่ได้มีส่วนร่วมกับทีมมาตั้งแต่ช่วงเปิดซีซั่นแล้วครับดูนักเตะที่ต้องลุ้นว่าจะลงสนามได้หรือไม่นะครับก็มีเพียงแค่สองรายเท่านั้นก็คืออามาดูโอนาน่าและก็เชซุสโคแมนที่คงต้องลุ้นนะครับว่าจะผ่านความฟิตก่อนเกมลงสนามได้หรือไม่สำหรับบรรดาตัวหลักที่พร้อมเป็นตัวแสบให้กับแมนยูไนเต็ดในเกมคืนนี้นะครับก็อย่างเช่นกองหน้าตัวเป้าอย่างโดมินิกคาเวิร์ดเลวินปีกตัวเก่งอย่างเดไวท์แม็กนิลและนอกจากนี้ครับสองอดีตนักเตะของกองทัพปีศาจแดงอย่างเจมส์การ์เนอร์และก็แอชลีย์ยังก็พร้อมลงสนามให้กับเอเวอร์ตันในเกมคืนนี้ด้วยมากันที่ความพร้อมของฝั่งทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างนะครับสำหรับพลพรรคกองทัพปีศาจแดงก็ต้องยอมรับตามตรงนะครับว่าตั้งแต่เริ่มต้นซีซั่นนี้มา ฟอร์มของทีมโดยรวมยังไม่ดีขึ้นหรือว่ากระเตื้องขึ้นแม้แต่น้อยครับแต่กลับไปกลับมาเป็นว่าผลงานในช่วง ห้า เกมหลังสุดโดยเฉพาะในลีกแมนยูไนเต็ดคว้าชัยไปถึง สี่ เกมด้วยกันครับกับผลงานลุ่มๆดอนๆแบบนี้โดยเกมล่าสุดก่อนมีการพักเบรกทีมชาติก็เพิ่งเปิดบ้านเอาชนะลูตันทาวน์ไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์จากประตูชัยของกองหลังอย่างวิกตอร์ลินเดเลฟทำให้ขึ้นมาอยู่ถึงที่ หก ของตารางคะแนนแต่ทว่าล่าสุดนะครับโดนนิวคาสเซิลและก็ไบรตันแซงกลับไปแล้วหลังจากทั้งคู่คว้าชัยมาได้ในเกมวันเสาร์ที่ผ่านมาครับสำหรับเรื่องความพร้อมนักเตะนะครับเกมนี้แมนยูไนเต็ดได้รับข่าวดีเมื่อได้ลุคชอแบ็กซ้ายตัวเก่งกลับมาช่วยทีมแล้วครับหลังจากหายหน้าหายตาไปกว่า สาม เดือนนอกจากนี้อารอนวันบิซาก้าที่มีอาการป่วยในเกมกับลูตันทาวน์ที่ผ่านมาก็จะกลับมาช่วยทีมได้นะครับในเกมคืนนี้อย่างไรก็ตามตัวเจ็บก็ยังถือว่าเต็มทีมเหมือนเดิมครับไล่มาตั้งแต่อามัดดิโอโลคาเซมิโร่คริสเตนเอริกเซนไตเรลมาเลเซียลิซันโดรมาร์ติเนสจอห์นนี่อีแวนรัสมุสฮอยลุนและก็รวมไปถึงเมสันเมาส์ครับที่เพิ่งเจ็บไปล่าสุดด้วยสำหรับในรายของรัสมุสฮอยลุนนะครับก็ยังพอมีความหวังว่าอาจจะกลับมาลงสนามในเกมคืนนี้ได้ก็ขึ้นอยู่กับการ test ความฟิตครั้งสุดท้ายนะครับว่าจะพร้อมหรือเปล่าโดยหากว่าฮอยลุนไม่พร้อมลงสนามนะครับก็ต้องมาดูกันว่าเอริค เทนฮากจะเลือกใครเป็นกองหน้าตัวเป้าครับระหว่างมาคัสแรดฟอร์ดหรือว่าจะเป็นอองโตนี่มาซิยานที่ลงทำหน้าที่แทนอีกตำแหน่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับคือตำแหน่งนายทวารต้องมาลุ้นดูกันครับว่าเอริค เทนฮากจะเลือกใช้ใครครับระหว่างอันตายบายินเดียนายทวารมือสองหรือว่าจะเป็นอังเดรโอนาน่าหลังจากในเกมทีมชาติที่ผ่านมาโอนาน่ามีอาการบาดเจ็บและถึงแม้ว่าตามข่าวจะพร้อมลงสนามช่วยทีมแล้วแต่ก็ต้องมาลุ้นดูครับว่าบายินเดียที่พร้อมกว่าเอริค เทนฮากจะให้โอกาสหรือเปล่าสำหรับบรรดาตัวความหวังที่เหลือนะครับอย่างบรูโน่ ฟ r นันเดส อเลฮันโด กานาโชหรือแม้กระทั่งความหวังในเกมรับอย่างแฮร์รี่แม็กไกวร์ก็ยังพร้อมลงสนามครับเรามากันที่คาดการณ์และตัวจริงของทั้งสองทีมกันนะครับจากทางเว็บไซต์ SofaScore เริ่มที่ฝั่งเจ้าบ้านเอเวอร์ตันกันก่อนนะครับวันนี้ชอนไดส์จะมาในแผน สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง นายทวารเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดสี่กองหลังนะครับแบ็คขวาเป็นแอชลีย์ยังแบ็คซ้ายเป็นวิตาลีมิโกเลนโกคู่เซนเตอร์จารัดแบรนเวตและก็เจมส์ทาคอฟกี้ครับมาที่แผงกลางสี่รายนะครับทางขวาเป็นแจ็คแฮร์ริสันทางซ้ายเป็นเดไวท์แม็กนิลคู่กลางเป็นอามาดูโอนาน่าและก็เจมส์การ์เนอร์ส่วนสองตัวรุกนะครับหน้าต่ำเป็นอับดุลไลดูกูเร่และหน้าเป้าเป็นโดมินิกคาเวิร์ดเลวินครับมาที่คาดการฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมเยือนกันบ้างนะครับวันนี้เอริค เทนฮากจะมาในแผนเก่งก็คือ สี่ สอง สาม หนึ่ง นายทวารเป็นอังเดรโอนาน่าสี่กองหลังครับแบ็คขวาเป็นอารอนวันบิซาก้าแบ็คซ้ายเป็นลุคชอคู่เซนเตอร์ราฟาเอลวารานกับแฮร์รี่แม็กไกวร์สองมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับสกอตแม็กโทมิเนกับโซฟิยานอัมราบัตสามตัวรุกครับทางขวาเป็นมาคัสแรดฟอร์ดทางซ้ายเป็นอาเลฮันโดกานาโชและมีบรูโน่ ฟ r นันเดสเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกส่วนศูนย์หน้าตัวเป้านะครับใช้อันโตนี่มาซิยานสำหรับผลสกอร์ที่คาดการณ์นะครับอ้างอิงจากทางเว็บไซต์ WhoScored เอเวอร์ตันจะเปิดบ้านเอาชนะกองทัพปีศาจแดงของเราไปด้วยผล สอง ประตูต่อ หนึ่ง ครับเรามากันที่ Press Conference ก่อนเกมกับเอเวอร์ตันของเอริค เทนฮากนะครับซึ่งมีการให้สัมภาษณ์ก่อนเกมตั้งแต่ช่วงคืนวันศุกร์ก็ลองมาดูกันครับว่ามีประเด็นอะไรที่น่าสนใจก่อนลงสนามเจอกับเอเวอร์ตันกันบ้างมากันที่ประเด็นแรกนะครับกับเรื่องความพร้อมของสามนักเตะอย่างรัสมุสฮอยลุนอังเดรโอนาน่าและก็ลุคชอโดยเอริค เทนฮากได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อถึงประเด็นนี้ว่า รัสมุส ฮอยลุนเขาใกล้หายจากอาการบาดเจ็บแล้ว เขากลับมาซ้อมได้แล้ว ถือเป็นความก้าวหน้าที่ดีของเรา และเราต้องมารอดูกันว่าเขาจะพร้อมลงสนามให้กับเรามากน้อยแค่ไหน สำหรับลุคชอแล้วก็อังเดรโอนาน่า ลุคชอเขาพร้อมลงสนามให้กับเราอย่างแน่นอนในเกมกับเอเวอร์ตัน ส่วนอังเดรโอนาน่าก็โอเคดีนะ เขาซ้อมได้แล้ว และเขาก็น่าจะพร้อมลงสนามให้กับเราเช่นกัน มาที่ประเด็นต่อไปนะครับกับการคัมแบ็กของลุคชอ โดยเอริค เทนฮากได้ให้สัมภาษณ์ว่าคุณสามารถพูดถึงได้หลายอย่าง คุณพูดถึงเรื่องสภาพร่างกายของเขา ความสามารถด้านเทคนิคของเขา ความเป็นผู้นำของเขา ซึ่งมันชัดเจนมากๆ มันก็ช่างนานจริงๆนะกับซีซั่นที่เราไม่มีแบ็กซ้ายตัวจริง เรามีความสุขมากที่เขากลับมาแล้ว และเป็นสัญญาณที่ดีอย่างมากของเรา เขาจะช่วยให้เรามีเสถียรภาพมากขึ้น ผมมั่นใจอย่างนั้น มาที่ประเด็นต่อไปครับ ข่าวบาดหมางกับราฟาเอลวาราน โดยเอริค เทนฮากได้ให้สัมภาษณ์ว่านี่มันก็แค่ข่าวลือเท่านั้น เขาเป็นนักเตะคนสำคัญของเรามากๆ แต่มันก็เป็นเรื่องปกติที่ต้องมีการแข่งขันภายในทีม ซึ่งก็ควรมีสิ่งนั้นในระดับท็อปอย่างพวกเราอยู่แล้ว มาที่ประเด็นสุดท้ายนะครับกับโปรแกรมหนัก สาม เกมเยือนต่อจากนี้ โดยเอริค เทนฮากครับได้ให้สัมภาษณ์ว่า เรามีสัปดาห์ที่เกมแน่นอย่างมาก เราเล่น สาม เกมภายใน หก วัน ซึ่งทั้งหมดเป็นเกมเยือนแต่เราก็ต้องรับมือกับมันให้ได้ เรามีเดือนที่สำคัญมากๆ แต่เราก็ตั้งตารออย่างยิ่งเลยนะ และก็มีความมั่นใจด้วยในพรีเมียร์ลีกทุกทีมนะสามารถแพ้ชนะกันได้หมด ไม่มีเกมไหนที่ง่ายสำหรับทีมไหนเลย ทุกทีมสามารถทำแต้มหล่นได้หมด แต่เราก็ชนะมา สี่ จาก ห้า เกมหลังสุดนะ ซึ่งสิ่งนี้แหละมอบความมั่นใจให้กับเราในเกมต่อไปอย่างมาก มันแน่นอนอยู่แล้วว่าเรามีแผนการรับมือ เราวางแผนเอาไว้ในการรับมืออยู่แล้ว เราแจ้งให้กับนักเตะทราบ และพวกเขาก็ทำตามหน้าที่ แต่ก็นั่นแหละทุกอย่างจะออกผลได้ทุกคนก็ต้องร่วมมือกันภายในสนามให้เต็มที่ที่สุด หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม